สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของบทความและคอมเมนต์ชาวจีน หลังจากที่ทีมชาติจีนพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป 2-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U19 ปี 2023 บทความจากเว็บไซต์ m.163.com ในหัวข้อ 2-3 เซต แชมป์กลุ่ม แพ้ให้กับอันดับ 4 ของกลุ่ม วอลเลย์บอลหญิงจีนชุด U19 พลิกพ่าย และบอลแรกกลายเป็นจุดอ่อน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้น ทีมเยาวชนหญิงจีน ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ด้วยสถิติคว้าชัยชนะ 5 นัดรวดในรอบแบ่งกลุ่ม ทีมของพวกเราโคจรมาพบกับทีมชาติไทย ซึ่งได้อันดับ 4 ของอีกกลุ่ม สำหรับอันดับโลกของทั้งสองทีม ทีมไทยอยู่ในอันดับที่ 12 ส่วนจีนอยู่ในอันดับที่ 19 แต่การจัดอันดับโลกเป็นเพียงแค่การอ้างอิงเท่านั้น ตั้งแต่เริ่มต้น ทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนมีความได้เปรียบจากรอบแบ่งกลุ่ม เนื่องจากพวกเขาไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เซตเดียว ดังนั้นพวกเราจึงมองโลกในแง่ดี เกี่ยวกับการผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศของทีมชาติจีน แต่อย่างไรก็ตาม เป็นที่น่าเสียดายที่ผลการแข่งขันทำให้พวกเรารู้สึกประหลาดใจ ด้วยการขึ้นนำไปก่อน 2-0 เซต แต่พวกเราถูกคู่แข่งพลิกกลับเอาชนะได้ 3 เซตรวด และแพ้ไปในที่สุด 2-3 เซต เริ่มต้นการแข่งขัน ทั้งสองฝ่ายสู้กันได้อย่างสูสี จนถึงแต้มที่ 33 เป็นฝ่ายเราที่เก็บไปได้ก่อนในเซตแรก ซึ่งถ้าหากดูจากโมเมนตัมของ 2 เซตแรก ทีมชุดเล็กของพวกเราถือว่าดีกว่าจริงๆ แต่ทีมไทยก็เล่นได้อย่างเหนียวแน่น ผู้เล่นของพวกเรามีความสูงเฉลี่ย 1.9 เมตร ในขณะที่ผู้เล่นของไทยมีความสูงเฉลี่ย 1.7 เมตร พละกำลังถูกใช้ไปอย่างรวดเร็ว แต่ในช่วงที่การเล่นของพวกเรากำลังราบรื่น พวกเราไม่ได้เตรียมสภาพจิตใจให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก และสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ บอกได้เลยว่ามันได้ทำลายความมั่นใจไปอย่างสิ้นเชิง ทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยมีการเสิร์ฟที่ดุดันทำให้การรับบอลแรกของพวกเราปั่นป่วนในเซตที่ 3 และสิ่งนี้มันยังส่งผลถึงความพ่ายแพ้ในเซตตัดสินด้วย ในช่วง 2-3 คะแนนสุดท้าย การรับบอลแรกของลิเบโร่มันพังทลายไปอย่างไม่เป็นท่า อาจเป็นไปได้ว่าการรับบอลแรกคือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของพวกเรา เมื่อพวกเราเล่นกับทีมอ่อน พวกเราก็จะมองไม่เห็นจุดอ่อนของตัวเอง แต่เมื่อพวกเราเล่นกับทีมที่แข็งแกร่ง จุดอ่อนของพวกเราก็จะถูกเปิดเผยออกมา ถ้าไม่อย่างนั้น พวกเราคงจะไม่ถูกคู่ต่อสู้ พลิกกลับมาเอาชนะได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการเลือกใช้งานตัวผู้เล่น ในการแข่งขันในครั้งนี้ มีลิเบโร่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ทำให้พวกเราประสบปัญหาไม่มีผู้เล่นทดแทน โชคดีที่พวกเรายังมีผู้เล่นที่เก่งอย่างลี่เฉินซวน แต่ว่าเธอก็ไม่สามารถเล่นเพียงคนเดียวได้ นัดต่อไป พวกเราจะต้องไปเล่นในรอบจัดอันดับ หวังว่าผู้เล่นของพวกเราจะไม่ท้อแท้ และพยายามจบในอันดับที่ 9 ให้ได้นะ หวังว่าทุกคนจะอดทนกับทีมเยาวชนของพวกเราให้มากขึ้น สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็ยังสามารถเติบโตและพัฒนาขึ้นได้อีก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวจีน หลังจากที่ทีมชาติจีนพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป 2-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U19 2023 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวจีนท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แพ้ในเรื่องของโค้ช มือเซต และลิเบโร่ เทคนิคการเล่นก็ค่อนข้างเหมือนกับมือสมัครเล่น ไม่เห็นจะน่าเสียดายเลย มุมมองท่านต่อมาครับลิเบโร่ถือว่าแย่จริงๆ แล้วก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการจ่ายบอล2หลายครั้งที่ไม่ตรงจุด และความล้มเหลวในการบล็อก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า โค้ชมีความเข้มงวด และเหมือนกับมือใหม่ ไม่เข้าใจแก่นแท้ของวอลเลย์บอล ผู้เล่น 12 คน มีสิทธิ์ในการหมุนเวียนกันมาเป็นผู้เล่นตัวหลักได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ระดับของโค้ชทีมวอลเลย์บอลหญิงจีน ตกต่ำถึงขั้น หลุดพ้นไปจากระดับเอเชียแล้วหรือเนี่ย ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่าทำไมโค้ชทีมวอลเลย์บอลหญิงของพวกเราถึงเป็นผู้ชายหมดเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ โค้ชแก่เกินแกงไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมจีนเสิร์ฟแย่มาก ไม่มีการกระโดดเสิร์ฟเลย เป็นปัญหาเดียวกันกับทีมชาติชุดใหญ่ มุมมองท่านต่อมาครับ เกมนี้เหนือความคาดหมายจริงๆ วอลเลย์บอลหญิงทีมจีนคิดว่าจะผ่านเข้ารอบไปได้อย่างง่ายดายแต่โดนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโต้กลับ ซึ่งน่าประหลาดใจจริงๆ ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า แน่นอนว่าพวกคุณไม่ควรใส่ชุดขาว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ความพ่ายแพ้ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน สร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก หลังจากที่พวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบแบ่งกลุ่ม แต่ก็ไม่คาดคิดว่า พวกเขาจะพ่ายแพ้ในรอบน็อกเอาท์ไปอย่างน่าเหลือเชื่อ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เมื่อก่อนทีม U17 U19 และ U21 ของจีน ผลการแข่งขันสามารถคาดหวังได้ แต่ตอนนี้แม้แต่ไทยและญี่ปุ่นก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้ พวกเราจำเป็นต้องหาสาเหตุ คอมเมนต์ท่านมาครับ โค้ชคือจุดอ่อนของทีม ไม่งั้น พวกเขาจะเอาชนะใน 2 เซตแรกได้ยังไง เด็กๆก็มีพื้นฐานอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าโค้ชไม่มีการปรับเกม และแนะนำได้อย่างทันท่วงที อย่าส่งต่อความรับผิดชอบให้กับผู้เล่นเมื่อคุณพ่ายแพ้ คอมเมนต์ท่านมาครับทำคะแนนได้อย่างมากมาย แต่ก็ยังแพ้ มันต้องเกิดความผิดพลาดอย่างมากมายแน่ๆ เทคนิคอ่อน และต้องการพึ่งพาแค่ความสูงเท่านั้น ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดของโค้ชหลิวเฉียวหมิง ก็คือความสามารถในการแก้เกมที่ไม่ตรงจุด มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้าหากมีเฉียงฉินชิง ก็คงจะชนะไปแล้ว เธอกล้าที่จะจ่ายบอลเร็ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า น่าเสียดายที่ทีมจีนไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ วิ่งเป็นวงกลมแล้วก็ปรบมือ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ฉันคิดว่ามันเหนื่อยนะทำไมคุณถึงไม่ให้ทำไฮไฟฟ์หรือทำอะไรสักอย่าง มันง่ายกว่านะ ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ได้แชมป์กลุ่ม โดยเอาชนะได้ทั้ง 5 นัด แต่กลับตกรอบน็อกเอาท์ คอมเมนต์ท่านมาครับ ผู้เล่นเบอร์ 11 ควรจะถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากหมดแรง แล้วแทนที่ด้วยเบอร์ 2 ส่วนเบอร์ 1 ควรถูกแทนที่ด้วยเบอร์ 7 และลิเบโร่ควรถูกเปลี่ยนออกก่อนเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่าลิเบโร่เอาไปแค่คนเดียว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไม่มีประโยชน์ที่จะไปตำหนิผู้ชนะหรือผู้แพ้ แค่ทำเป็นบทสรุปและหาข้อบกพร่องและช่องว่างให้ดี มุมมองท่านต่อมาครับ เทคนิคยังไม่ดี และยังขาดประสบการณ์ เมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้อย่างง่ายดาย ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เป็นทีมที่ไม่มีผู้เล่นตัวรุกหลัก เป็นทีมที่ไม่มีอนาคตเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เหมือนกับโค้ชไช่บินเลย และการแพ้ให้กับญี่ปุ่นและไทย ทำให้แฟนๆรู้สึกผิดหวังมาก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เซตแรกแพ้ไทย เนื่องจากสภาพร่างกายของพวกเราเอง เมื่อทักษะพื้นฐานของพวกเราแย่ ก็ทำให้ความแข็งแกร่งแย่ลงไปอีก เซตที่ 2 แพ้ในเรื่องของกรรมการ ในแต้มสำคัญ กรรมการมอบให้กับทีมชาติไทยหมดเลย โดยภาพรวมแล้ว พวกเราจำเป็นต้องปรับปรุงตัวเอง เมื่อพบกับญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และไทย พวกเราจะต้องไม่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้และกรรมการ และพวกเรา ก็จะไม่มีทางแพ้ให้กับญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และไทยได้เลย คอมเมนต์ท่านหน่อยครับ ลิเบโร่ ทำผิดพลาดติดต่อกันในช่วงเวลาสำคัญ ทำไมบอล2ถึงปล่อยให้ลิเบโร่เป็นคนจ่ายบอล พูดไม่ออกเลย ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นมากมาย มันหมายความว่า ทักษะพื้นฐานยังไม่ดีพอ และต้องฝึกฝนเพิ่ม และมุมมองของชาวจีนท่านสุดท้ายครับ ผู้เล่นเก่งๆ เลื่อนชั้นไปอยู่ในชุด U21 กันหมดแล้ว ดังนั้นผลการแข่งขันนี้ ถือเป็นเรื่องปกติ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit www.volleyballworld.com ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทความและคอมเมนต์ของชาวจีน หลังจากที่ทีมชาติจีน พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป 2-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U19 ปี 2023 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษา อาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ